โอเคครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม HOK กันนะก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะมาดู skill ฮีโร่ใหม่นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าฮีโร่ตัวนี้ยังไม่ได้เข้าตัวของเซิร์ฟ global นะแต่กำลังจะเข้าในวันพรุ่งนี้นะแต่ว่าผมจะมาทำให้ดู skill ก่อนนะครับผมและส่วนตัวทางด้าน gameplay อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้หลังที่ตัวละครของมันเข้ามานะครับผมก็ตอนนี้ตัวละครเนี้ยครับใช้ชื่อนะครับผมในเกมเป็นฮีโร่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมก็ยังไม่มีชื่อจริงๆนะ นี่ครับผมเป็นตัวละครประเภทอ่า fighter ป่านะครับผมที่ที่พอรู้มาตอนนี้นะ นี่โมเดลเท่มากนะครับผม
I am Augran, the Seer.
ตอนแรกผมคิดว่าตอนเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวเวทนะแต่จริงๆไม่ใช่นะเขาเป็นตัวละครประเภทกายภาพนะครับเขาเป็นประเภทแบบนักสู้ jungle นะครับผมก็จะมี skill อะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้เพื่อนๆดูกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนนะมาดู skill ของตัวใหม่นะครับผม
Trees withered,
ก็ตัวนี้มันน่าจะชื่ออะไรนะอาแกนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับในเซิร์ฟเวอร์ในเซิร์ฟเวอร์ global นะ
birds silent, roads abandoned. Such is the reaping.
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขามีชื่อบอกหรือเปล่าดูอาจจะส่ง skill นะครับผม ชื่ออะไรต้าซื่อมิ่งเหรอครับผมโอเคเป็นชื่อของจีนแล้วกันนะแต่เรียกยากเอาเป็นว่าเรียกฮีโร่ใหม่แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผม จะมา
It is not good to linger in dreams full of old memories.
สาธิตเรื่อง skill ของ ตัว ฮีโร่ใหม่ให้เพื่อนดูกันนะก็เดี๋ยวมาเริ่มกับการสร้าง dummy ก่อนเลยนะครับผมนี่ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับมันจะมีความสามารถในเรื่องของการ auto attack ที่แตกต่างจากคนอื่นนะก็การ auto attack เนี่ยผมจะขอเรียกว่าเป็นการเชื่อมจิตละกันนะครับผมก็โจมตียังไงเดี๋ยวผมโจมตีเพื่อนดูนะครับนี่เรากด
There is no room for compassion in matters of life and death.
auto หนึ่งทีครับผม นี่มัน ทำการเหมือนดูดพลังชีวิตศัตรูแบบนี้นะครับผมเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะกระชากกระชากในของความเสียหายแล้วก็เป็นแบบความเสียหายเวทก็จะเห็นได้ว่าความเสียหายที่โดนตอนแรกตอนที่เรากด auto ไปเนี่ยมันจะเป็นความเสียหายกายภาพใช่ไหมนี่แต่พอสิ้นสุดระยะมันจะเป็นความเสียหายเวทนะครับนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมสำหรับตัวใหม่นะ skill ของเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้นะ
Return.
นี่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการสร้าง dummy ออกมาหลายๆตัวนะครับผม นี่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีเราก็ต้อง
Those who fail to let go of their ambitions
จิ้มปุ่มเครื่องหมายตรงที่เป็นรูปฮีโร่
will linger in this world as evil spirits.
ขึ้นมานะสมมติเราตีตัวนี้อยู่ เราจะไปเปลี่ยนไปตีอีกตัวหนึ่งนี่อันนี้ แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องฝึก ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระยะอะไรนะครับของการเปลี่ยนเลือกเป้าหมายอะไรแบบนี้นะนี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะใช้การโจมตีแบบปกติไม่ได้นะมันจะบอกมันจะเล็งตัวละครที่แบบว่าถ้าเราตีตัวไหนอยู่เนี่ยมันก็จะเล็งตัวนั้นไปตลอดนะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดเราไปตีแทงหรือแบบไปเชื่อมจิตแทงเนี่ย
Life and death are etched in stone.
ก็อาจจะ ทำให้ damage คลาดเคลื่อนได้นะครับผม
The sorrow of farewell
โอเค ต่อ มาเดี๋ยวมาดูกันกับ
spare none.
skill ที่หนึ่งของตัวใหม่กันนะ skill ที่หนึ่งของตัวนี้นะจะเป็นการแบบว่าเหมือนปล่อยนะผมคลื่นวิญญาณแบบนี้นะผม นี่ นี่แบบนี้ยาวมากเนี่ยผม ก็ศัตรูที่โดนผ่านนะก็จะโดนความเสียหายเนี่ยครับผมแล้วก็สามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเสริมและความสามารถในการโจมตีได้นะครับผมซึ่งไอความ สามารถการโจมตีเนี่ย
Those who fail to let go of their ambitions
มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างโกงเลยแต่อาจจะใช้ยาก
will linger in this world as evil spirits.
นิดนึงเดี๋ยวผมจะใช้ให้ เพื่อนดูนะครับผม แต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ความเร็วของ skill นะครับผมนี่ มันค่อนข้างช้านะ แต่เราสามารถทำให้มันเร็วได้นะครับก็คือการปล่อยใส่กำแพงหรือใส่ป้อมปราการนะครับเดี๋ยวผมทำการ
The Marsh of Amnesia is where all life returns.
ปล่อยใส่ ป้อมตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะ ว่ามันจะ เป็นยังไงนะนี่นะครับ
It is a beginning and an end.
นี่ มันแบบพุ่งไปปุ๊บเลยนะครับผม โอเคขออนุญาตเปิด cooldown นะครับ อ่ะก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราปล่อยใส่กำแพงเนี่ยมันจะทำให้ระยะของ skill เนี่ยมันพุ่งไปไวขึ้นนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเพื่อแบบเปรียบเทียบ
As you walk into the forest of the unknown, do not look back,
ให้ดูแบบง่ายๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเขาดูนะ นี่ครับปล่อยไปเส้นตรงแบบนี้
even if the heart wavers.
นี่ มันค่อยๆแบบว่าค่อยๆไปแต่ถ้าเกิดเราปล่อยใส่ป้อมครับ
Banish your obsessions.
ปุ๊บพุ่งไปเลยนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่ถ้าเกิดตัวละครของเรานะ ไปยืนอยู่บนเส้นนี้นะครับ เราก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับ นี่แบบนี้ นี่ แล้วก็ skill เนี้ยมันไม่ได้ส่งผลแค่ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ มันทำให้ตัวละครใหม่ตัวนี้มันสามารถวิ่งข้ามกำแพงได้ด้วยนะ ซึ่งมันจะโกงขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับผมนี่ ดูนะครับ นี่
There is a boundary between life and death.
นี่วิ่งข้ามกำแพงได้ครับ นี่ประมาณนี้เลย ส่วนในเรื่องของ passive นะครับจาก skill หนึ่งที่มันสามารถกดใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าพอมันไปสุดระยะปุ๊บเราสามารถกดอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเรียกแบบว่าจิตของเคียวกลับมานะไอจิตของเคียวเนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการทำซีซีใส่ศัตรูนะก็เดี๋ยวผมทำการนะครับโจมตี
Life and death are etched in stone.
ใส่ศัตรูนะครับในใส่หมูป่าตัวนี้นะครับ
The sorrow of farewell.
นี่ ก็ให้เพื่อนสังเกตดูที่เลือดของตัวละครที่ผมกำลังโจมตีนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่สมมติถ้าเกิดผมทำการเรียกในของ skill นี้กลับมา แล้วโจมตีใส่หมูป่าเนี่ยผมนี่มันจะทำการ knock up ศัตรูนะครับ นี่แบบนี้ อ่า เห็นไหมมันจะมีความสามารถที่แบบว่าสร้างซีซีใส่ศัตรูได้นะ ค่อนข้างขี้โกงเลย แต่ว่าอาจจะต้องอากะระยะให้ดีๆหน่อยนะก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสังเกตดูที่เลือดของ
Those who fail to let go of their ambitions
ตัว buff แดงนี้ให้ดีๆนะครับนี่
will linger in this world
มันจะมีเหมือนเป็นขีดขาวๆขึ้นมาใช่ไหม
spirits.
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าเกิดเราทำให้ความเสียหายตรงนี้มันไปถึงขีดขาวได้มันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นติด knock up เพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนดูนะนี่ใกล้ใกล้ถึงขีดขาวละ นี่ นี่ฮะพอมันถึงขีดขาวมันก็จะโดน knock up นะครับผมประมาณนี้ เป็น skill ที่อาจจะต้องใช้ระยะในการกะให้ดีๆนะ แล้วก็จังหวะตอนที่จะเรียก อ่า skill หนึ่งอีกครั้งเนี่ยให้แบบว่าเคียวมันกลับมาเนี่ยก็ต้องรอให้เลือดศัตรูมันถึงเกณฑ์นะมันถึงจะ
Amnesia has witnessed many lives depart.
knock up อะไรประมาณนี้ก็ต้องฝึกให้ดีๆ ถ้าเกิดเราเนี่ยผมไม่สามารถกะระยะได้เนี่ยคือระยะเวลาของ skill เนี่ยมัน
A journey through life and death.
มี ระยะเวลา ค่อนข้างสั้นนะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถรีด damage นะครับตัวละครของเรานะให้ไปอยู่ในจุดที่แบบเลือดของศัตรูถึงเกณฑ์ได้มันก็จะไม่ knock up ให้นั่นเองนะครับผม
Alas,
โอเค
friends of yore
ต่อมาก็มาดูกันแบบ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าอ่าเหมือนเป็นการฟันเคียวไปยังแบบรูปกรวยแบบนี้นะครับผมนี่
reunite as strangers.
ก็จะมีการแบบว่าสร้างรากไม้วิญญาณขึ้นมาด้วยนะ ถ้าเกิดศัตรูเดินผ่านก็จะโดนแบบว่าความเสียหายนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ป่านะ ถ้าเกิดเรากดใช้สัตว์ป่านะ สัตว์ป่าก็จะโดนแบบว่ากระแทกแบบโดนรวบด้วยนะแบบนี้ นี่ แต่ว่าการรวบเนี่ยไม่สามารถใช้กับแชมเปี้ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนดู นี่เห็นไหม โดนแค่ความเสียหายครับสองครั้ง ครั้งแรกตอนปาดกับตอนสร้างรากไม้วิญญาณขึ้นมานะครับเป็นความเสียหายกายภาพกับความเสียหายเวทแบบนี้ แล้วก็ความสามารถอีกหนึ่งอย่างก็คือ การที่เรากด skill สองใส่ศัตรูนะครับผมเราสามารถทำการเชื่อมจิตใส่ศัตรูได้มากกว่าหนึ่งตัว
Upon entering the
ด้วยนะนี่แบบนี้
life and death are separated
แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับ
for eternity.
ซึ่งถ้าเราไม่มีความสามารถจาก skill สองเนี่ยมันจะดูดแค่ตัวเดียวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรากด skill สองเนี่ยผมมันจะทำการเชื่อมจิตหลายตัวเลยครับผม
Pose souls.
นะ นี่ไม่เชื่อมให้วะ นี่เราต้องกดต้องกดอย่างนี้ก่อน ต้องกด skill สองก่อน แล้วก็ตามด้วยตีครับ นี่แบบนี้ ก็การเรียงระดับ skill ก็ค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปตีก่อนแบบนี้ แล้วกด skill สองมันก็ไม่เชื่อมจิตให้เรานะ เอ้าก็เชื่อมให้นี่หว่า โอเค ผมยังงงๆกับ skill ของมันอยู่ บางทีก็เชื่อมให้ บางทีก็เชื่อมไม่ได้ เป็นเพราะระยะหรือเปล่านะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะมีการแบบฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี ด้วย เดี๋ยวผมจะทำการให้ให้เพื่อนดูนะว่าตัวของ dummy พวกนี้
As you walk into the forest of the unknown,
skill สองของเขาเนี่ย สามารถเชื่อมจิตได้มากกี่ตัวนะครับผม ตอนนี้มี dummy ทั้งหมดสี่ตัวนะ
do not look back,
ก่อนเดี๋ยวผมทำการโจมตี
even if the heart wavers.
dummy ทั้งสี่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กดครับผม โอเค มันจะเชื่อมได้มากสุดเพียงแค่สามตัวนะครับผม อ่า เชื่อมได้มากสุดเพียงแค่สามตัวนะ ก็ผมว่ามองว่าก็ค่อนข้างโกงแล้วนะ โดนสามตัวเนี่ย แล้วความเสียหายมันเท่ากันนะครับผม นี่ นี่นะครับผมแบบว่าค่อนข้างค่อนข้างโกงเลยนะสำหรับ ตัวใหม่นะผมมันเชื่อมจิตได้ถึงสามตัวแบบนี้เป็น skill เอ โอ อี แล้วแบบเป็นการดูดพลังชีวิตเรื่อยๆด้วยนะครับผม ต่อมานะมาดูกันที่ ultimate นะครับของตัวใหม่นะ ultimate ของ ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นการแบบ
The marsh of amnesia is where all life returns.
ว่า เมื่อเรากด ใช้นะ เราจะไม่สามารถขยับได้ แต่ว่าเราจะ กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กระแทกลงมาสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแบบนี้นะครับผม
It is a beginning and an end.
นี่ แล้วให้สังเกตดูที่ dummy ดีๆนะมันจะมีเหมือนว่าออร่าดวงวิญญาณออกมาใช่ไหมไอออร่าดวงวิญญาณตรงนี้มันจะมีความสามารถในเรื่องของการเปิดเผยศัตรูนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการที่ถ้าเกิดศัตรูนะฮะเลือดต่ำถึงเกณฑ์แล้วเรากดใช้ ultimate นะจะทำการประหารศัตรูทันทีเลยนะครับผมก็
Life and death are etched in stone.
เป็นความสามารถที่ค่อนข้างขี้โกงเลยนะ
The sorrow of farewell
นี่ก็จะ เป็น ความสามารถของตัวละครใหม่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่
spared none.
ยี่สิบหก กรกฎาคมใช่ไหมตัวใหม่จะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมแต่ว่าผมทำก่อนวันหนึ่งนะก็ถ้าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะส่วนใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนมาแล้วเนี่ยแล้วรู้ trick ในเรื่องของการ combo ให้แบบว่ามันติด knock up ง่ายๆหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกม HOK นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดูโมเดลของตัวละครนี้กันอีกรอบหนึ่งนะ ก็ตัวละครอาจจะอยู่ในตำแหน่งของการฟาร์มป่านะครับผมก็โมเดลก็จะประมาณนี้เลย นี่ คือต้องบอกเลยนะว่าโมเดลเกม HOK เนี่ยตัวละครทุกตัวทำออกมางานดีมากเลยนะครับ สวยมากนะครับผม
I am Augran, the Seer.
นี่นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครใหม่นะก็เตรียมตัวกันให้ดีๆนะใครที่เป็น main ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่กำลังรอในเซิร์ฟ global ก็เดี๋ยวมาแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ได้นะผ่านด้วยว่าการแบบว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของผมนะครับว่าตัวละครตัวเนี้ยมีข้อดียังไงแพ้ทางตัวไหนอะไรยังไงมีทิคการเล่นอะไรยังไงก็แชร์เป็นความรู้ได้นะ ส่วนวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดผมทำคลิปได้แยกอะไรกับคนอื่นได้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนดูนะว่าตัวของมันเป็นยังไงโกงไหมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย